Bell,
เบล
it's time to wake up.
ตื่นได้แล้ว
It's crank time.
ได้เวลาลุยกันแล้ว แคมป์แฮสกินเวียดนาม 26 มกราคม 1968
Welcome to another day in the life of Camp Haskins,
ขอต้อนรับสู่อีก วันหนึ่งในแคมป์แฮสกิน
a little oasis in the middle of this godforsaken shitstorm.
เป็นโอเอซิส เล็กน้อยท่ามกลาง ทะเล ทรายแห้งแล้ง
You're pretty safe here.
นายจะปลอดภัยที่นี่
Hey, Butcher,
เฮ้ยพวก แขนเป็นไงบ้างอะ
how's the arm? Still hurts like hell, but at least I can move it.
ยัง เจ็บอยู่เลยว่ะ แต่อย่างน้อยก็ยังเคลื่อนไหวได้
Hey, Sims, you know reading that shit's gonna make you go blind.
เฮ้ยซิ ม นายรู้ ไหมว่าอ่านหนังสือแบบนี้จะทำให้นายตาบอดอะ อะฮะ
That's why I want it all up here.
นั่นเพราะว่าทำไมฉันต้องการมันอยู่ตลอดเนี่ย ล่ะ
Bell, you're with Sims.
เบล
You usually bring out the best in each other.
นายไปกับ ซิม เขาคือมือดีที่สุดเลยอะ
We got a new assignment.
เรามีงานที่ต้องทำ ฐานแนวหน้าซีริปคอร์ด
FOB 4 Ripcord is holding a vital asset Charlie wants real bad.
เก็บทรัพย์สินไว้และ พวกเวียดนาม ต้องการมันอย่างมาก
What kind of asset are we talking about?
ของแบบไหนที่เรากำลังพูดถึงอยู่
Kind you don't ask about.
นายไม่ต้องถาม
Ripcord has been taking a hell of a beating,
ริปคอร์ดถูกโจมตีอย่างหนักและ งานของเราคือ
so it's our job to secure the asset and get the fuck out.
ไปยึดของมาแล้วออกมาซะ
Relax. We got fast flyers providing combat air support for this mission.
ใจเย็นนะพวก เรามีกำลัง สนับสนุนทางอากาศให้ภารกิจ นี้
It'll be a walk in the park.
เหมือนกับเดินเล่นในสวนละ ใส่หูฟังซะ
All birds check
ทุก ลำเช็ค
Badger 9
Badger Niner 1พร้อม Badger 92พร้อม Badger 93พร้อม ทุกลำขึ้นบินขึ้นบินไปได้ไปได้ ทุกลำขึ้นสู่ฟ้าแล้ว
You all sitting comfortably?
พวกนายนั่งสบายไหม โอ้พวกแอดเลอร์ ทำไมนายทำให้ฉันรู้สึกว่าเราได้รับข่าวร้ายล่ะ
You're a smart guy, Sims.
เพราะว่านายเป็นคนฉลาดซิม
The news isn't bad. In fact, it could be very, very good.
แต่ ข่าวก็ไม่แย่ ในความเป็นจริงแล้วมันดี ดีมาก
The asset at Ripcord is gonna have to wait a little while.
ๆของมันรอ เราอยู่ที่ริคอร์ด
We're breaking off from the Armada, taking a detour.
เราต้อง ทำลายจากอาร์มาดาและใช้
And
ทางลัด
that's good because
ดีเพราะ
a source tipped us off that there may be a heavy hitter in town, a Soviet operative known as Perseus.
แหล่งข่าว แจ้งว่า พวกเขาถูก โจมตีอย่างหนักโดยพวกโซเวียตที่ ชื่อเพอร์ซิอุส ใช่ ตั้งใจหน่อยซิม
Appreciate the enthusiasm, Sims.
ถ้าแหล่งข่าวว่า ถูกต้อง
Our source is right.
เรากำลังจะมองหาทองคำเลยล่ะ
We could be looking at an intel gold mine.
ข้อมูลที่เป็นหนังทองคำนะครับ ครั้งแรกที่เพอร์ซิอุ
First time Perseus pinged our radar.
ส ปรากฏตัวออกมา ใกล้ถึงหมู่บ้านแล้ว รับทราบกำลังมุ่งไปทางลานจอด RPG ชอนโอ้จัดการมันเป็นไงหอนาฬิกา เยี่ยมมาก ยิงไปที่ลานกว้างเลย เยี่ยมมากเบล บาย RPG มากมายบนดาดฟ้า ใจเย็นไว้เดี๋ยวจัดการให้ มองเห็นลานจอดแล้ว พาเราลงไป มากับฉันเบลไปลุยกัน นายแน่ใจนะแอดเลอร์ถนนไม่ค่อยว่างเท่าไหร่วะ งานของเราก็คือเก็บข้อมูล โอเค เรามองเห็นตึกของพวกโซเวียตอยู่ใจกลางเมือง ไปเลยเบล ลุยกัน ลุยต่อไปพวกนายใกล้ถึงแล้ว ซิมเบลตึกนั่นแหละ ก้มหัวลง เราจัดการเอง เคลียร์แล้ว โอเคเข้าไปข้างใน ลุยเลยเบลฉันระวังหลังให้ มันก็เหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทร
Like looking for a needle in a haystack.
แหละ
You hear that? It's on you, Bell.
ได้ยินไหมเอาเลยเบลเปิดประตู
Open the door. Adler, we confirmed it.
แอดเลอร์ ยืนยัน
Soviets on site.
พวกโซเวียตอยู่ ในนี้
You sure?
แน่ใจ นะ
Well, I'm staring at two bodies that sure as hell don't look Vietnamese to me.
อ่าฮะ เริ่มจากสองศพที่ดูไม่เหมือนกับเวียดนามก่อนเลยไหม
Bell, grab that comms log.
เบล หยิบข้อมูล สื่อสาร
Let's see who the fuck they've been talking to.
มาดูกันสิว่าพวกมันพูดถึงใคร
Mission accomplished.
ภารกิจ เรียบร้อยเราได้ข้อมูล
We have the intel. Let's bug out.
กำลังออก ไป
Good work. Hang on to that intel.
เยี่ยมมากพวก
We're coming in to pick you up.
เรากำลังจะไปรับนาย
All right, let's go rejoin the Armada and get this fucking asset.
โอเค ไป เจอกันที่อามาด้า แล้วก็ไปเอาของกัน ไปกลับไปที่คอปเตอร์
Badger 901, this is Ripcord.
แบทเจอร์ 91นี่ริป คอร์ด
We are still under heavy fire.
เรากำลังถูกยิงอย่าง หนัก
VC are breaching the perimeter.
พวกเวียดนาม พยายามบุกเข้ามา
What is your status?
ได้ทุกเมื่อ สถานการณ์คุณเป็นไงบ้าง
We're inbound now, Ripcord. Get that asset ready for transfer.
เรากำลังไปแล้ว ริปคอร์ด เตรียมของให้พร้อม
Roger that, 901.
ขนย้ายรับทราบ
Keep the asset safe.
91เราจะเก็บของไว้ให้นานที่จะทำได้ริปคอร์ดเลิกกัน
Ripcord out. Badger 901, in the air.
แบทเจอร์ 91ขึ้นบินแล้ว พวกเวียดนามเป็นภูเขาเลย
VC are all over the mountain.
ไม่มีพลเรือน
No sense here. All targets are valid.
ยิงเป้าหมายได้
Tear them up, Bell. Targets are hot.
เกียร์
That's it.
นั่นละ
Badger 901, we have confirmed a visual on an enemy bird headed
แบทเจอร์ 91 เรายืนยันว่าได้ เห็นคอปเตอร์ข้าศึกไปทางคุณ
Target first.
อ่าฮะ
They go.
คอปเตอร์เวียดนามเหรอไม่คอปเตอร์โซเวียต
Take down that high.
จัดการซะ นั่น แหละ
That's it.
เล็งไว้ นั่นแหละ
Got your ass zero. I think you got it.
การได้ แล้ว ใช่
Yeah, you got him. Good job, Bell.
ดีมากเบล
They sent that hind after us. They're pissed we got the intel.
Ripcord base, 20 seconds out.
จะถึง Ripcord ใน 20 วินาที Ripcord นี่ Badger 91 เราใกล้จะถึงแล้วรับทราบ 91 ฐานกำลังแย่เลยระวังไว้หน่อยแล้วกันนะเราจะเคลียร์ลานจอดให้และเตรียมของให้พร้อมขน รับทราบ Ripcord
Watch the cave!
ระวังถ้ำ
Bastards are dug in!
พวกมันอยู่ในนั้น
Open fire!
เปิดฉากยิง
Multiple ground targets! Pick them off, Bell! Down them coming! VC convoy on the road!
คอนวอยพวกเวียดนามที่ถนน จัดการเลย
They got those supply trucks! Every one of them rearms the enemy!
Badger 91 นี่คือ Ripcord นายจะต้องต้านกำลังเสริมพวกเวียดนามก่อนที่พวกเราจะโดนยำเละอ๋ออีกเรื่องหนึ่งเรามีคอปเตอร์มากมายอยู่ในท้องฟ้าระวังด้วยข้าศึกอยู่ในแนวเขาต้องจัดการไม่งั้นเรา landing ไม่ได้ นั่นแหละ Badger 91หน่วยสอดแนมของเราแจ้งว่ามีกองกำลังข้าศึกประชิดทางใต้แล้ว กำลังไป จัดการรับทราบ Ripcord เยี่ยม จัดการปืน AA กัน Badger 91พวกนั้นพยายามจะบุกประตูหลักเราต้านมันไว้ไม่นานแน่ใจเย็น Ripcord เรากำลังไป โจมตียานเกาะ เล็งคอนวอยไว้ เยี่ยมมาก Badger 91คุณเคลียร์แล้วลงจอดได้ รับทราบ Ripcord Badger 91กำลังลงไป โอ้ ฐานเละเลยอะรับทราบ Ripcord
You Adler? Mac V.
คุณแอดเลอร์
Yeah, just
แม็กเอสเอเร็วเข้ารีบเอาของขึ้นมาเร็ว ครับผมขอบคุณมากไม่ต้องขอบคุณฉันขอบคุณเบลเขาเป็นคนที่ทำให้เราได้บันทึกการโทรศัพท์ของพวกโซเวียตไปเลย
Godspeed, Commander.
รับทราบครับผู้บัญชาการ สารเคมีนี่คุณล้อผมเล่นใช่ไหมแอดเลอร์เอาน่ามันปลอดภัย รู้แค่นี้แหละแล้วภารกิจเราเสร็จยังอ่ะก็ไม่แน่ RPG หาที่ยึดไว้เร็ว เฮ้ยจับมือฉันไว้ฉันจับได้แล้วไป เราสูญเสียพลังงาน ยังไงก็ตาม
Somehow Perseus knew.
เพอร์ซิอุสรู้ ซิมเบลนายโอเคไหมเราโอเค บ้าเฮ้ย เบลใช้ปืนกลนั่นจัดการพวกมันก่อนที่เราจะโดนยำเละ บ้าเฮ้ย เราต้องการกำลังสนับสนุนทางอากาศเบลจัดการเลย
Grab a weapon. Keep them the fuck off us.
หยิบ อาวุธ ตามมันไว้
Where's that air support?
Air support อยู่ไหนอะ บ้าเอ้ย พวกนั้นยิงพลาดเหรอ RPG
Wait.
เดี๋ยว
Here he comes.
มาแล้ว เบล
Still with us?
ยังอยู่ไหม
You think we can call this a success, Sims?
เราต้องเรียกว่าสำเร็จได้แล้วหรือยังอ่ะฮะ
At least the nuke didn't go off.
อย่างน้อยไอ้นี่ก็ยังไม่ ถูกทำลาย
More importantly,
อ๋อสำคัญกว่านั้น
we got intel on Perseus.
เราได้ข้อมูลของเพอร์ซิอุส